สวัสดีครับ นี่เป็นทางเข้าบ้านผมนะครับ ใครที่ไม่เคยไปเที่ยวเกาะนะครับ มาเที่ยวได้ <laughs> อเวนเจอร์ครับ อเวนเจอร์ บรรยากาศครับ มีรถข้างหน้าครับ น่าจะไปได้ ตามไปติดๆ ยาวไป ยาวไป มาเล่นได้นะครับ เกาะเล็กๆ ที่สารคามครับ ระดับน้ำก็เริ่มลดลงแล้วครับ นี่เป็นเส้นเดียวที่ทางเข้าหมู่บ้านที่เข้าได้นะครับ นี่ครับ ข้าวเสียหายหมด